สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับครูวัฒนาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองนะคะ นักเรียนคะ คำว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ นักเรียนคิดว่ามันคืออะไร นะคะ ลองทบทวนความรู้ดั้งเดิมของเราสิคะว่าสิ่งแวดล้อมนั้นคืออะไรนะคะ คิดออกยังคะไปดูต่อกันเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ พอเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้ว ความหมายมันก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะนักเรียน ซึ่งสิ่งต่างๆนั้นนะคะ มีอยู่มากมาย มีความแตกต่างกันออกไป ทั้งสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นและสิ่งที่คนเป็นผู้สร้างขึ้น เรารวมเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง เราสามารถนะคะจำแนกสิ่งต่างๆได้2กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก่อนเลยว่า การที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตนั้นต้องมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะคะหนึ่งแหละ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ และพืช มีการเจริญเติบโตและ หยุดเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยนะคะอันนี้คือภาพของสิงโตนะคะ อันนี้อะไรคะ วัวนะคะ ช้างนะคะ ลิง ดูต่อค่ะ ข้อ2 สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายคนและสัตว์เนี่ยจะมีการขับถ่ายของเสียนะคะ ในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระ ส่วนพืชจะขับออกมาทางรูปากใบ คือการคายน้ำนั่นเอง เห็นไหมคะ สุนัขตัวนี้นะคะกำลังขับถ่ายนะคะ ต่อไปอันนี้ก็ปัสสาวะนั่นเอง เห็นไหมคะ ส่วนพืชก็จะมีการคายน้ำนะคะไปดูต่อข้อที่3กันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตมี ต้องการอากาศหายใจ ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหารนะคะ ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตายนะคะนักเรียนมาดูข้อต่อไปค่ะ ทีนี้ข้อ4สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า พอพูดถึงตอบสนองต่อสิ่งเร้านักเรียนคะมาดูค่ะ ภาพแรกเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นภาพของนะคะ ต้นไมยราบนะคะ เมื่อเราเอามือไปสัมผัสไมยราบใบมันจะหุบนะคะ อันที่สองนี่คือต้นกาบหอยแครงนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีแมลงเข้าไปนะคะ กาบหอยแครงก็จะหุบใบ ส่วนอันนี้ก็คือไก่นะคะ ตอนเช้าไก่จะขันเมื่อเห็นแสงตะวันนะคะ อันนี้รูปของกระบือนะคะ เมื่ออากาศมันร้อนกระบือก็จะลงไปแช่ในปักหรือขี้โคลนนั่นเองนะคะ ส่วนภาพนี้เป็นภาพของลักษณะของสุนัขอากาศร้อนนะคะ มันก็จะมีการระบายความร้อนโดยการหอบนั่นเอง ส่วนภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพของลักษณะของแมลงนะคะ จะบินเข้าหาแสงไฟ อันนี้คือเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 5 สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำเพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ ถ้าร่างกายคนและสัตว์ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอนะคะ เหมือนพืชเหมือนกันได้รับน้ำและธาตุอาหารไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้ไม่เจริญเติบโตหรือว่าตายได้นะคะ เห็นไหมคะ สุนัขก็มีการกินอาหารนะคะ อันนี้คือหมีแพนด้าเห็นไหมคะ หมีแพนด้าก็มีกินกับต้นไผ่นะคะ อันนี้คือไก่ ไก่ก็จะมีการกินอาหารนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะคะ การที่สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ก็เพื่อออกลูกนะคะ เพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะของผึ้งนะคะ จะช่วยมาผสมเกสรดอกไม้ และทำให้ดอกไม้สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นั่นเองนะคะ ภาพนี้เป็นวัฏจักรของวงจรผีเสื้อ เราจะเห็นว่าผีเสื้อออกไข่แล้วนะคะ ก็จะมี ลักษณะเจริญเติบโตจนถึงตัวเต็มวัยเป็นตามวัฏจักรนะคะต่อไปนะคะ ไก่เห็นไหมคะ ไก่นี่พอออกไข่เสร็จปุ๊บนะก็จะเป็นตัวเล็ก แล้วก็เจริญเติบโตจนเป็นตัวใหญ่ตัวเต็มวัยนะคะ มาดูข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่นะคะ คนและสัตว์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ส่วนพืชมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและสังเกตได้ค่อนข้างยาก ภาพแรกเห็นไหมคะ สัตว์กำลังวิ่งนะคะ ต่อไปภาพที่ 2 เห็นไหมคะ ต้นไม้กำลังเคลื่อนไหวเมื่อโดนกระแสลมนะคะ แต่ไม่เคลื่อนที่นะคะ ต้นไม้อันนี้คือลักษณะของเสือซึ่งเขากำลังเดินนะคะ หรือ เคลื่อนไหวของสัตว์นั่นเอง ทั้งเคลื่อนไหวทั้งเคลื่อนที่นะคะ ถ้าเป็นสัตว์ แต่ถ้าเป็นพืชจะมีการเคลื่อนไหวอย่างเดียวไม่เคลื่อนที่นะคะ ดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะหลังจากที่ดูนะคะลักษณะคลิปวิดีโอแล้วว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะลูก สิ่งมีชีวิตต้องมีการเจริญเติบโตนะคะมีการขับถ่ายของเสียนะคะหายใจได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต้องการอาหารและน้ำนะคะสืบพันธุ์ได้เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะคะอันนี้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตทีนี้มาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตบ้างสิ่งมีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตลูก ไม่หายใจนะคะไม่ต้องการอาหารและน้ำนะคะ ไม่ขับถ่ายของเสีย ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่สืบพันธุ์นะคะแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวเองได้นะคะ นะคะ นักเรียนคะ จากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะของครูไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียนย้อนไปดูคลิป ในวิดีโอนะคะเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นทีนี้สัปดาห์นี้ครูจะให้การบ้านนะคะ การบ้านก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละค่ะนะคะทีนี้ ให้นักเรียนนะคะดูภาพนะคะและสังเกตว่าในภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นสิ่งใดบ้างนะคะให้เขียนให้ได้มากที่สุดลูก จากนั้นจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเรานำมาแยกว่า สิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไหนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตให้นักเรียนแยกให้ถูกต้องนะคะนักเรียนโดยทำลงในสมุดค่ะไม่ต้องวาดภาพนะคะ ก็คือเขียนหัวข้อว่าใบงานที่1สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตจากนั้นข้อ1จากภาพที่กำหนดให้นักเรียนเห็นสิ่งใดบ้างนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ พอมาข้อ2นะคะ ถ้านำข้อมูลจากข้อ1มาจำแนกเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเราจำแนกได้อย่างไงนักเรียนก็เขียนไปว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างและสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะคะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะเรื่องการสำรวจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในบริเวณของบ้านเรานั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้จบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย